เดี๋ยวนกรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะนกเพิ่งเปิดกล้องไลฟ์ขอพักเสียงแป๊บหนึ่ง ขอพักเสียงพอดีเขามีประกาศอะไรไม่รู้เสียงดัง ช่วงนี้งานบุญก็จะเสียงดังนิดหนึ่งเริ่มคุยละแต่ว่าตอนนี้ทักทายกันก่อนเนาะสวัสดีค่ะใครเข้ามาทักทายกันหน่อยนะคะแนะนำตัวหน่อยเนาะนกฝากกดแชร์ให้นกหน่อยได้ไหมคะ <laughs> แชร์แชร์ <laughs> แชร์ให้เพื่อนๆโอ้ค่ะ แชร์ให้เพื่อนๆหน่อยนะคะเดี๋ยวนกเพิ่งเข้ามาค่ะเดี๋ยวทักทายกันก่อนเนาะใครเข้ามาแล้วแนะนำตัวหน่อยนะคะจริงๆแล้วต้องมีกระดานนั่นแหละกระดานแต่ว่าแต่ว่าไอ้นกลืมเอาชอล์กมานกก็เลยจะเอากระดาษเนี่ย เอากระดาษมาแปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเขียน เราเขียนกัน อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้นกหัดไลฟ์ครั้งที่ห้า อันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งที่ห้าของนกก็จะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ ทานข้าวไปด้วยดูไปด้วยก็ได้นะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวนกคิดให้ดูเนาะ อ่าพอดีวันนี้ไม่มีชอล์กนะคะกระดานมีแต่ไม่มีชอล์กเดี๋ยวนกคิดให้ดูอ่ะนกคิดอยู่ในเหล็กกลางๆมันมันเห็นไหมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นแล้วมันกลับด้าน อ่าต้องแก้ปัญหาในการที่มันกลับด้านก่อนเนาะ อืมการตั้งค่านกขอกลับกล้องก่อนนะคะใครทำเป็นบ้างเนี่ยสอนนกนิดได้ไหมเนี่ย อ่าเพิ่มนี่สะท้อนวิดีโอของแล้วนกต้องกลับอ๋อแล้วนกไม่ชินนิดนึงเนาะ อ่าค่าพักเมนเนาะส่วนว่าค่าพักที่อยู่ที่ สี่พัน บาทใช่ไหมคะ <laughs> ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใหม่ละ <laughs> อยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ อยู่ที่ สี่พัน บาทใช่ไหมคะต่อเดือน ต่อเดือนต่ออ่ะนกตกเฟรมนิดนึงพอมันกลับกล้องแล้วนกจะงงนิดนึงนกคิดต่อเดือนให้เนาะก็สามร้อยห้าสิบบาท อ่าสามร้อยห้าสิบบาทถึงหกร้อยนกขออนุญาตเก็บกระดาษแป๊บ หกร้อย จะคิดมาคิดถึงอ่าสามร้อยห้าสิบหกร้อยเนี่ยแต่แต่สาม อู้ค่ะ <laughs> อู้เอาก็ได้เจ้าเอาไม่เขียนแล้วนะให้คุยเอาไม่เขียนละโอเค <laughs> ขอบคุณมากค่ะ <laughs> คือรายได้เราต่างกันที่สองแสนสี่แล้วถูกไหมคะอ่าถ้าคุยแล้วเนี่ยนกกลับกล้องดีกว่า <laughs> นกไม่ชินกับการกลับกล้องเลย สะท้อนกล้อง อืมโอเค โอเค